สวัสดีครับพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับครูจัดให้ฟรีสไตล์ครับ ผมวันนี้มากันที่ทุ่งนาอีกแล้วนะครับนะเอาเดี๋ยวภาษาผสมผสานกันไปนะครับอ่าระหว่างภาษาอีสานกับภาษา ไทยนะครับเพราะว่ามันได้เปิดคลิปไทยแล้วก็ผสมผสานกันไปคงไม่ว่ากันนะครับสำหรับคลิปในแบบบรรยากาศทุ่งนาแบบนี้นะครับวันนี้ก็จะพามาดูข้าวนะครับที่อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับบ้านพ่อตาผมเองนะครับก็ข้าวที่ถ่ายไปใน อี พี หนึ่งที่ดำนะครับโลโก้บังตัดต่อผิด อี พี สองก็พามาดูข้าว ที่ดำไป นะครับว่าต้นมันเตี้ยเพราะว่าดำในฤดูกาลที่มันเลยมาแล้วนะครับนะแต่วันนี้จะพามาดูว่าความเปลี่ยนแปลงของมันเป็นยังไงนาดำกับ ในคิดว่ามันจะไม่ได้กับผลผลิตที่จะไม่ได้แต่มันก็เกินคาดหมายนะครับนะไปดูกันครับผมว่าจะเป็นยังไงไปไปมามามาดูกันนะครับว่ามันเกินคาดหมายอย่างไรมาดูนะครับต้นเตี้ยๆอย่างนี้นะครับ ขออภัยที่มันสั่นพอดีเดินอยู่นะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับต้นเตี้ยๆอย่างนี้แหละครับต้นเตี้ยๆไม่ถึงเอวนะครับนะ ไม่ถึงเอวเลย นะครับไม่ถึงเมตรด้วยซ้ำไปนะครับ ทำไมถึงบอกว่าไม่ถึงเมตรเพราะว่าดูแขนผม อ่าดูแขน ศอกศอกกว่าๆนะครับนะศอกกว่าๆนะครับดูรวงนะครับ ดูรวงข้าว นะครับนี่นะครับ ต้นเตี้ยๆอย่างนี้แหละนะครับนี่มาดูอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ อี พี แรกนั้นมันยังไม่ ได้สวยงามขนาดนี้นะครับ อ่าหลังจาก อี พี แรกไม่ได้สวยงามขนาดนี้เลยนะครับ แต่ตอนนี้นะครับนี่ ผลผลิตมันแตกต่างนะครับแตกต่างมาก นะครับต้นเตี้ยๆอย่างนี้ที่เห็นอยู่นี้นะครับเห็นไหมครับต้นไม่สูงอะไรเลยแต่ว่าดูผลผลิตที่ได้นะครับ มีความแตกต่างมากนะครับเพราะว่าดำตอนนั้นดำ ฝนตกมาคืนแรกนะครับแล้วก็ดำเลยเพราะว่ายัง ในคลิปที่โลโก้บางท่านก็จะเห็นว่ายังเอาไม้ เจาะรูดำอยู่เลยหรือว่าแถวบ้านเรียกว่าสักลุงนะครับหรือว่าเจาะรูดำนานั่นเองนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆว่ารวงมันเป็นยังไงนะครับใน ในตรงนั้นในในที่นาผืนนั้นดูนะครับว่ามันเป็นยังไงความแตกต่างกันจากตรงนี้มากไหมนะครับ ในที่นาที่คนละไฮนะครับเขาเรียกคนละไฮ คนละฮองนะครับ จะมีคันธนาขั้นอยู่หรือคูนาขั้นอยู่นะครับก็จะคนละที่เดี๋ยวเดินไปดูกันตรงนั้นครับ อ่านี่ก็จะเหลืองอลามแล้วนะครับก็จะยังไม่ทันกันเท่าไหร่ นะครับอันนั้นอันนี้ก็ เหลืองอลามสวยงามนะครับแต่ว่า ในตรงนี้นะครับที่ท่านเห็นอยู่นี้ ฝั่งนี้ก็ยังไม่ยังไม่เท่ากันเพราะว่าแต่เวลาเกี่ยวน่าน่าจะเท่ากันแหละเพราะว่า ก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับในเรื่องของการเกี่ยวนะครับในช่วงเดียวกันนะครับ นี่แหละครับถ้าดูไกลๆอย่างนี้มันก็จะ เห็นได้ว่าก็จะใกล้เคียงกันนะครับ อ่าเดี๋ยวพาไปดูรวงใกล้ๆตรงนั้นนะครับ ว่ามันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่นะครับก็ อ่ะนี่นะครับ ก็หนักมือดีนะขนาดว่ายังไม่เต็มเม็ดนะครับยังเป็นน้ำนมอยู่เลยนะครับยังไม่ เอ่อยังไม่เป็นเม็ดเต็มรูปแบบนะครับยังไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับแต่ก็ รู้สึกว่าต้นเตี้ยๆอย่างนี้นาดำอย่างนี้นะครับดูว่าสวยงามดีนะครับเพราะว่า น้ำหนักดีกว่าข้าวที่ อ่าเป็นนาหวานนะครับเนาะ นี่นะครับ ก็อย่างที่ท่านเห็นเลยนะครับผม ก็สวยงามดีนะครับชาวนาก็ ชื่นใจนะครับที่เห็นอย่างนี้ตอนแรกผมคิดว่าโอ้ยถ้าดำแบบนี้นี่ มันก็คงจะไม่ได้ข้าวหรอกผมว่าถ้าดำลักษณะนี้เพราะว่า น้ำก็ไม่มีต้นกล้าก็ใส่ต้นไอ้สองต้นเอาใส่ต้นกล้าไปหลุมละสองต้นเพราะว่าเป็นการเจาะรูดำนาหรือว่าเรียกว่าสักหลุงภาษาอีสานสักหลุงก็คือการเจาะ เอาไม้ไผ่ทิ่มลงดินให้เป็นรูแล้วก็เอาต้นกล้าลงไปใส่ต้นกล้าเพียงแค่ สองต้นสามต้นนะครับไม่เกินนี้แน่นอนเพราะว่ากล้ามันกล้ามันไม่พอในคลิป อี พี หนึ่งถ้าท่านกลับไปดูก็จะเห็นว่ากล้าไม่พอนะครับตรงนั้นก็ยังไม่ได้ลงไม่ได้ไม่ได้เอากล้าลงก็เหลือนิดเดียวแล้วก็ แกก็หามาเพิ่มเอา นะครับแต่เห็นว่าตรงนั้นมัน มันก็ยังเหลืออยู่นิดนึงอยู่นะครับเห็นไหมครับจากสามต้น นะครับจากสามต้น แตกกอขึ้นมาเป็นยังไงล่ะเห็นไหมครับ แตกกอขึ้นมาอย่างดีเลยนะครับ จากสามต้นแตกกอขึ้นมาอย่างดีแล้วก็เวลาดำความถี่มันก็จะ ความห่างมันก็จะห่างกันประมาณคืบพอดี คืบหนึ่งคืบหนึ่งนะครับทำให้รวงมันสวยงามที่ท่านเห็นนี่แหละครับนะรวงได้สวยงามมากๆนะครับตามที่เห็นอยู่นะครับ อ่าเดี๋ยวลองแผนกล้องไวๆนิดนึงแล้วก็หยุดนะครับอ่ะโอเคนี่แหละอย่างที่ท่านเห็นเลยนะครับ ถ้าไม่ได้มาดูเองก็คงจะไม่รู้นะครับกับเห็นกับตาว่าสวยงามจริงๆนะครับกับข้าวที่เห็นอยู่นี้นะครับใครจะบอกว่าไม่สวยก็ตามแต่ว่าผมคิดว่ามันสวยเพราะว่าการดำนา มาดำสัก หมดหน้ามันแล้วนะครับก็มาดำกันก็ คงไม่กี่เดือนถ้าดูจากคลิปนั้นก็คงไม่กี่เดือนนะครับ นี่แหละนะครับก็อยู่กับทุ่งรวงทองนะครับที่นาพ่อตานั่นเองนะครับที่จังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ ก็อยู่กันท่ามกลางสิ่งนี้ที่เห็นอยู่นะครับนะก็ ก็นี่แหละครับชีวิตชาวนานะครับก็ ทำไปด้วยความหวังตอนแรกผมก็คิดว่า หวังลมๆแล้งๆนะครับว่ามันจะมีไหมมันจะขึ้นไหมแต่ว่าสรุปแล้วถ้าเป็นนาหวานแล้วมีหญ้าเยอะๆเนี่ยรับรองไม่ไม่ได้ผลแน่นอนแต่ถ้าเป็นนาแบบนี้เราไถแล้วเราก็ดำมันก็ขึ้นมาแต่การดำนาแล้วก็มันก็เสียเวลานั่นเองเพราะว่าคนเราชีวิตประจำวันก็ต้องมีงานอื่นที่ทำอยู่เยอะแยะมากมายแล้วก็จะมาอย่างนี้มันก็ไม่ได้เพราะว่าว่างวันหนึ่งก็ไม่ได้ว่างเยอะแต่พ่อตาเขาว่างอยู่ทุกวันนั่นแหละแต่เขาก็จ้างชาวบ้านที่นี่แหละมาดำวันละสามร้อยบาทก็จะได้เห็นผลผลิตแบบนี้อ่าเดี๋ยวผมเดินไปฝั่งโน้นพามาดูนาแค่นี้แหละเดี๋ยวผมเดินไปฝั่งโน้นไปเอาหญ้าขึ้นรถช่วยเขานิดนึงนะครับนะ ไปเดินไปครับ นู่นเดินไปฝั่งนู้นแล้วครับนู่นๆเห็นไหมครับรถไถนี่นะเดี๋ยวมาฝากกันอีกนะครับก็สวยงามอยู่เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวค่อยๆเดินไปฝั่งโน้นนะครับ อันนี้นาดำนะครับนาดำ อันนี้นาหวานเอาเปรียบเทียบกันให้ดูสองครั้งแล้วในรอบที่สองรอบที่สาม อี พี สองนะครับ อี พี สามรอบนี้แต่ อี พี แรกเป็นการดำนา อี พี สองมาพามาดู อี พี สามก็พามาดูอีกรอบหนึ่งนะครับก็ไม่ค่อยจะมีคลิปอะไรแต่ก็นำมาฝากพี่น้องช่วงนี้เป็นช่วงหน้านานะครับช่วงหน้าฤดูการเก็บเกี่ยวนะครับนี่มีอะไรลูก ดอกไม้บ่ ดอกไม้อย่าง
ดอกไม้สีม่วง
สีม่วงสวยงามเลย ไป เอาดอกไม้มาให้พ่อดูนะครับพาลูกสาวมาเล่นทุ่งนาด้วยตอนหัวค่ำอากาศดีๆนะครับ นะ <laughs> ดอกผักบุ้งหรือเปล่าหรือดอกอะไร นะครับนี่ก็เดี๋ยวกำลังเอาหญ้าขึ้นกันอยู่เดี๋ยวจะไปเอาเปรียบเขานิดนึงเพราะว่าถ่ายคลิปนะครับเนาะนะ โอเคอย่าลืมสนับสนุนกันนะเพื่อหาค่านมให้ลูกสาวนะครับหวานนะครับอันนี้นาหวานเพราะว่าจะเห็นว่ามันจะขึ้นไม่เท่ากันมันจะมีที่เว้าที่อะไรบ้างมันก็เป็นเรื่องปกติของนาหวานเพราะว่าการทำนาหวานมันก็สะดวกสบายดีนะครับแต่การที่ทำแล้วจะได้ผลผลิตมากน้อยเพียงใดอยู่ที่การใส่ใจนะครับ อ่าตอนนี้ก็จะเอายาขึ้นรถนะครับอันนี้ก็ไม่ได้เข้าเลยตรงนี้นะครับ โล่งโจงโป้งเลยครับพี่น้องบ่ได้เลยเขาครับตรงนี้ ฮะไหนลูกนี่ยัง
ดอกไม้
ออกมาอีกแล้ว ไป นะครับผมก็เป็นวิถีชีวิตนะครับที่อันนี้
เอาไม่
พากันมาดูนานิดนึงนะครับอ่ะเดี๋ยวไป เอาหญ้าขึ้นรถกันนะครับ อ่าตอนนี้ก็ได้หลายเติบแล้วนะครับอ่าได้หญ้าหลายเติบเดี๋ยวให้เพิ่นให้เพิ่นตัดตรงนี้ก่อน ตัดแล้วก็จะเอานะครับเอาพ่อออกมานี่นี่พา อ่าย่าบุตรนะครับของกอย่าหรือแม่ของผมนะครับมาจากศรีสะเกษนะครับมา มาดูนาแถวนี้ว่าเขาใช้เครื่อง เขาใช้เครื่องตัดหญ้าเนี่ยตัดใบข้าวเนี่ยผลผลิตเขาดีเหมือนไม่เหมือนบ้านเราที่เอามือถอนหญ้าเอานะครับนะนี่ โอเค ต่อต่อ นะครับตัดเอามาทั้งทีก็มาตัดหญ้าให้วัวด้วยนะครับแล้วก็พามาดูข้าวด้วยนะครับนะ ไปยังนั่น ได้อะไร
ได้ดอกไม้
ดอกไม้เออหาโอเคแค่พอไปเก็บเอาไปเอาหญ้าก่อนผุนตัดที่ผุนนะ อ่าอันนี้นะครับก็แบกหญ้านะครับ <laughs> ไปให้วัวนะครับนี่ชีวิตวิถีชีวิตคนเลี้ยงวัวด้วยนะครับ อ่าพามาชมทุ่งนาด้วยวันนี้นะสบายๆครับชิวๆเลยวันนี้นะ นะครับ ใกล้จะเต็มรถแล้วนะครับเพื่อ อ่า บรรยากาศนะครับมาฝากกันก่อนจะกลับบ้านนะครับนะ ตัดอีกตรงนี้แล้วก็จะได้กลับบ้านกันแล้วนะครับ ตรงนี้ไม่มีข้าวเลยนะครับ นำมาฝากมาตอนพี่น้องนะครับเนาะสุขุสุขคนนะครับผม ไม่มีข้าวก็เอาไปให้วัวครับหญ้านะครับ ถอยเลยถอยเลยยาวยาว กลับบ้านกันครับผมบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันค่อยเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับเจอกันคลิปหน้าก็อย่าลืมสนับสนุนกันและกันนะครับในการชมคลิปสำหรับคลิปนี้ครับว่าสวัสดีครับเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบายครับ บ๊ายบาย ต้องจุ๊บน้ำ โอเคบายกลับบ้านกัน